ก็ขอสวัสดีครับทุกคนว่าคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ เพิ่งได้ความรู้มาใหม่ๆมานะไปเจอคลิปท่านหนึ่งไงให้เนื้อหมูในช่องฟิตละลายได้เร็วที่สุดนะได้ไวภายใน5นาทีหรือ10นาทีนี่นะโดยที่ไม่ต้องไปแช่น้ำแบบไปชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงกูจะได้ทำอาหารนะเพราะผมเจอปัญหาอย่างนั้นก็เลยเอาปัญหานี้มาบอกเพื่อนกันนะ ก็คืออย่างนี้เนื้อหมูเนื้ออะไรก็แต่ที่เราชอบแช่ช่องฟิตแล้วมันแข็งปักแหละมันสามารถจะไปหั่นไปอะไรเลยคือมันต้องจะมาทำอาหารเราต้องไปแช่ให้มันละลายก่อนให้มันแข็งละลายก่อนผมก็ต้องทิ้งไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะบางครั้งก็ไปจุ่มน้ำ นะไปชั่วโมงชั่วโมงเลยบางครั้งก็เอาน้ำอุ่นเอาบางครั้งราดน้ำร้อนเอาทำให้รสชาติมันเสียนะราดน้ำร้อนไปทำให้รสชาติมันเสียนะเพื่อนนะวิธีการที่เขาให้ทำเขาทำก็คือสำหรับเชฟแบบเทคนิคของเชฟนะ ก็คือการใช้เกลือผง โรยเนื้อสมมติเป็นถ้าเป็นเนื้อหมูสามชั้นนี่ก็โรยให้มันทั่วเลยทั้งด้านบนด้านล่างให้ทั่วคลุกเคล้าให้ทั่วไปเลยนะแล้วก็แช่ทิ้งไว้งั้นประมาณสัก5 นาทีอ่ะ แล้วไล่ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเค็มนะเนื้อเพราะเดี๋ยวเราก็ไปแช่น้ำล้างน้ำอีกทีเพราะว่าไอ้ตัวเกลือเนี่ยเกลือเนี่ยนะมันจะช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกในเนื้อสัตว์ด้วยอ่ะนั่นนะแล้วสำหรับ ถ้าเนื้อมันใหญ่เกินไปแล้วมันแข็งก้อนใหญ่เกินไปก็สามารถเอานี่เสริมเลยน้ำส้มสายชูเสริมเอาเทเข้าไปแล้วก็ผสมกับน้ำนะเทน้ำส้มสายชูไปแล้วก็ใส่กระมังก็ได้เอาเนื้อแช่ใส่กระมังนะน้ำส้มสายชูแช่ไปนะก็ใช้เอาน้ำเติมไปนะ มันทำให้เนื้อละลายได้เร็วขึ้นในเทคนิคของเขาในเทคนิคนะโดยที่เราไม่ต้องไปทำแบบเดิมที่เราแบบไม่รู้ว่าคือไปแช่น้ำอุ่น มาทำให้เนื้อเสียรสชาติเพื่อนนะในวิธีการนะวิธีการเลยทำแบบนี้ก็ตามนี้เลยนะ หนึ่งเกลือป่นสองน้ำส้มสายชูคลุกเคล้าให้เข้ากันนะถ้ามีน้ำส้มสายชูก็คือต้องใส่น้ำเลยเราก็ต้องไปล้างน้ำอยู่ดีแหละไม่ต้องกลัวมันจะเค็มนะเอาเนื้อหมูเอาเนื้อต่างๆที่เราแช่ที่มันละลายแล้วก็ไปแช่ไปล้างน้ำทีแล้วก็มาหั่นมาทำอะไรได้ไวขึ้นนะเพื่อนๆนะก็ฝากไว้ที่นี่ก่อนในการเทคนิคเล็กน้อยเพื่อนๆที่เอาความรู้มาฝากนะเพื่อนนะโอเคเพื่อน